หมดตรง
เรียนท่านพลเอก ชวลิต ยงใจยุทธ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของท่าน ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระผมพร้อมด้วยคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ หัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการกองบัญชาการกองทัพไทย ขอกราบอำนวยพรแด่ท่าน ด้วยความเคารพยิ่ง กองบัญชาการกองทัพไทย ตระหนักถึงเกียรติประวัติและคุณงามความดีของท่าน ที่ได้สรรสร้างคุณประโยชน์ให้แก่กองทัพและประเทศชาติ พวกเราได้รับรู้และเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ในห้วงที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านเป็นผู้นำที่เสียสละ ทุ่มเท และมุ่งมั่นพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ให้เป็นหน่วยงานชั้นนำของประเทศ ภายหลังที่ท่านเกษียณอายุราชการแล้ว ท่านก็ยังเสียสละ อุทิศตนทำงานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง โดยคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กระผมและข้าราชการกองบัญชาการกองทัพไทยทุกนาย ขอน้อมจิตอธิษฐาน อัญเชิญคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก